เลิกงานแล้วเจอกันเด้อ
โทรศัพท์เฮาล่ะ
ลืมไว้ตรงโต๊ะทำงานเจ้า
พี่หลีบอก
บริษัทนี้มีแต่คนบ้านนอกเหรอเนี่ย
คนต่างจังหวัดแล้วมันเป็นอีหยังคะ
มันก็น่าสงสารนะสิ
จากบ้านเกิดเมืองนอน ดิ้นรนมาทำงาน
ขายนู่นขายนี่ชีวิตฉันน่าสงสาร
น้องดาววีคิดสมาย
ค่ะท่าน ตอนนี้จุ๋มมาถึงโครงการของท่านแล้วค่ะ ตอนนี้กำลังจะไปขึ้นรถกอล์ฟเพื่อเยี่ยมชมโครงการค่ะท่าน ค่ะ แล้วเจอกันนะคะ เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เสนองานกับท่านค่ะ ค่ะท่าน สวัสดีค่ะ ไปกันเถอะลูก เงินร้อยล้านรออยู่ตรงหน้า เราไปฟ้ากันเถอะลูก
บ่ดึกดอก เลิกงานแล้วเจอกันเด้อ บ่บ่ บ่ อะอะอะฮับก็ได้
นี่ ใช่ที่จะพาพวกเราไปเยี่ยมชมโครงการหรือเปล่า
สำนีเด้อ ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญเลยค่ะ
เป็นคนต่างจังหวัดเหรอเนี่ย
น่าสงสารเขาจังเลยนะคะคุณแม่ พวกปากกัดตีนถีบ จากบ้านมาดิ้นรนสู้ชีวิตในกรุงเทพ
จริงลูก พวกเรานี่โชคดีกันจังเลยเนาะ
ครับแม่
คุณแม่คะ ถ้าเราได้งานโครงการนี้ หนูขอเป็นผู้จัดการนะคะ
ได้ลูก
บีมแล้วพี่ล่ะ
พี่เชคก็อยู่ฝ่ายขายไปสิ ได้อยู่กับสาวๆ ไม่ชอบเหรอ
บีม
คุณแม่คะกำไรร้อยล้าน เราจะได้สักเท่าไหร่เหรอคะ
แม่ว่าได้ครึ่งครึ่งเลย
โหห้าสิบล้านเลยเหรอครับคุณแม่
แม่ว่าได้มากกว่านั้นอีกนะ
ห่วย เกิดเป็นคนอีสานแล้วมันเป็นนักหัวผู้ใดบ่แม่นแต่คนอีสานเด้ทุกภาคก็มีความเป็นคนซ้ำกันเบิด
บนไออย่างนะเจ้า เสียงดังออกไปตั้งนอกปุ้น
เฟิร์น เอกสารพร้อมแล้วบอก
พร้อมแล้วเจ้า บนไอหยังเสียงดังลั่นไปขนาดเลยปีลูกหมู
กับคลิปที่กำลังเป็นไวรัลตอนนี้เด้ เขาดูถูกคนอีสาน เห็นล่ะคอยกับ หนหวย
เห็นแล้วเหมือนกันเจ้าปีลูกหมู ขนาดน้องเป็นคนเหนือ เห็นแล้วก็บ่สบายใจ
แมน ยามใดคนซุ่มนี่สิเบิดโลกไปจักเทื่อ โอ้ย ซุ่มบูลลี่คนต่างจังหวัด ขี้เดียจ
ตาเช็คเร็วๆทำอะไรอยู่
ใส่สูทอยู่ครับคุณแม่
เร็วยายพิมพ์ ท่านประธานมาถึงแล้ว อย่าให้ท่านรอนานนะ
ครับครับคุณแม่ โอ้โหหรูหราจริงๆเลยนะครับคุณแม่
อืม เออ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
นี่หนู ท่านประธานยังไม่มาอีกเหรอ
อ๋อ ท่านประธานอยู่ข้างล่างค่ะ
ขออนุญาตนะคะ น้ำค่ะ
ขอบใจจ้า
ขอบคุณครับ
ขอบใจจ้ะ
โทรศัพท์เฮาล่ะ
อยู่นี่เจ้า
โอ้ย ไปลืมไว้หม่องใด
ลืมไว้ตรงโต๊ะทำงานเจ้า
อีหลีบ่
แม่นเจ้า
นี่ บริษัทนี้มีแต่คนบ้านนอกเหรอเนี่ย
ค่ะ คนต่างจังหวัดแล้วมันเป็นอีหยังคะ
มันก็น่าสงสารนะสิ
สงสารอะหยังเจ้า เฮาบ่ได้เป็นอะหยัง อิหยังต้องมาสงสาร
ทำไมจะไม่น่าสงสาร ต้องพลัดถิ่นล่อนเล่พเนจร จากบ้านเกิดเมืองนอน ดิ้นรนมาทำงาน แบบนี้เนี่ยนะ ไม่น่าสงสาร จริงไหมครับคุณแม่
จริงลูก อาบเหงื่อต่างน้ำ ขายนู่นขายนี่ ชีวิตฉันน่าสงสาร
หนูว่าพวกคุณคงเข้าใจผิดกันละมั้งคะ ที่พวกเขาขายแรง เพราะพวกเขามีความชำนาญในด้านนั้นๆ
ใช่ค่ะ ถึงจะไม่ได้แต่งตัวเลิศหรู แต่เขาก็ภูมิใจในอาชีพตัวเอง
แล้วอีกอย่างนะคะ ที่พวกเขาขายนู่นขายนี่ เพราะมันเป็นอาชีพอิสระ เขาได้อยู่กับครอบครัว ระวังไว้นะคะ ชอบดูถูกกันแบบนี้ เดี๋ยวจะไม่มีที่ยืนในสังคม
โอ้ย ฉันไม่กลัวหรอกนะ ไม่มีที่ยืนในสังคม เพราะฉันมีเงิน ฉันกำลังจะได้งาน ได้เงินเป็นร้อยล้าน พวกเธอล่ะ มีหรือเปล่า
ดูสิพี่เช็คอึ้งเลย
แบบนี้เขาเรียกว่าอึ้งกิมกี่ <laughs> ไม่มีสิท่า
ผู้ใดว่าบ่มี คันบ่มีเงินข่อยสิเปิดโครงการนี้ได้บ่
นี่มันพนักงานคนที่ขับรถกอล์ฟนี่
จริงด้วยพี่เช็ค
ผิดแล้วค่ะ นี่คือคุณแพรวา ประธานบริษัทของเราค่ะ
ประธานบริษัท เมื่อเช้าไม่ใช่เสียงนี้นี่คะ
มื้อเช้าเสียงข่อยเองละจ้ะบ่เป็นเสียงคุณแพรวาดอก
แล้วทำไมท่านประธานถึงไปขับรถกอล์ฟล่ะคะ
คุณแพรว่าเพิ่นแค่สิอยากทดสอบผู้ที่มาเสนองาน ว่ามีนิสัยแบบใด
ใช่ สรุปว่า พวกคุณไม่ผ่านค่ะ
ขอโทษนะคะท่านประธาน
ขอโทษครับให้โอกาสพวกเราเถอะนะครับ
ใช่ค่ะ พวกเราไม่ได้ตั้งใจ
นะคะขอโทษนะคะขอโทษค่ะ
ครับ
คุณลูกหมูคะ ประกาศหาบริษัทใหม่ด้วยนะคะ บริษัทนี้ เชิญเขากลับไปได้แล้ว
ไปนะคะท่านประธานท่านประธานคะให้โอกาสพวกเราด้วยค่ะท่านประธานคะท่านประธานท่านประธานคะแม่ท่านประธานให้โอกาสพวกเราด้วยค่ะ
ความดีมันเฮ็ดบ่ยากดอก แต่คนเลวมันบ่เฮ็ดกัน
ฮัดง่ายเหี่ยวพองเตอร์สังคมจะได้น่าอยู่ขึ้น พอดีรถฉันเสีย ฉันอยากให้คุณพาฉันไปส่งที่โรงพยาบาลหน่อยนะคะ
รักคนไข้ขนาดนั้นเลยเหรอ คนไข้ต้องรวยแน่ๆ ถึงได้กระตือรือร้นขนาดนี้ เอางี้ก็ได้ ผมคิดหมื่นหนึ่ง
ถ้าคนไข้คนนั้นเป็นญาติของคุณ คุณจะแรงน้ำใจแบบนี้ไหม
ผมก็เป็นของผมอย่างนี้แหละโชคดีนะครับคุณหมอ จุ๊บจุ๊บ
แต่เช็คเงินตั้งห้าล้านหนูคิดว่าแม่เป็นคนปั๊มเงินเองหรือไง รอให้แม่ปิดงบบริษัทก่อนได้ไหมลูก
ไม่ได้ครับคุณแม่ เพื่อนๆผมเขาออกรถใหม่กันหมดแล้ว ถ้าไม่ออกตอนนี้ต้องรอคิวยาวเลยนะครับคุณแม่
แต่แม่ต้องใช้เงินลงทุนนะลูกและอีกอย่างหนึ่งบริษัทยังไม่ได้ปิดงบยังไม่รู้เลยว่าจะได้กำไรเท่าไหร่
คุณแม่ครับ คุณแม่มีเงินตั้งเยอะแยะ คุณแม่จะงกทำไมครับ ผมเป็นลูกชายคนเดียวของคุณแม่นะครับ
แม่รู้ว่าหนูเป็นลูกชายคนเดียวแต่หนูยังเรียนไม่จบนะลูก
โอ้คุณแม่ ผมโตแล้วนะครับ ฮัลโหลครับ คุณแม่ คุณแม่ครับ คุณแม่ เฮ้ย คุณแม่นี่ตัดสายเหรอเนี่ย คุณแม่นะคุณแม่
ตอนนี้เฟิร์นรถเสียอยู่ค่ะ ฮะ อะไรนะคะ มีเคสด่วน เออ แล้ววันนี้คุณหมอทาวินไม่เข้าเหรอคะ ไม่เข้าด้วย เฟิร์นก็ไม่รู้จะทำไงจริงๆค่ะ ช่างเขากำลังมาค่ะ ไม่เกินสองชั่วโมง ฮะ คนไข้กำลังแย่ ค่ะ เดี๋ยวเฟิร์นจะหาทางค่ะ
เฮ้ยคุณแม่นะคุณแม่มีเงินตั้งเยอะแยะขอแค่ห้าล้านทำเป็นขี้งก
เอ๊ะ มีรถมานี่ จอดก่อนค่ะ จอดก่อน จอดก่อนค่ะ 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 จอดก่อน
เฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย
ขอโทษนะคะ ขอความช่วยเหลือหน่อยค่ะ
อะไรเนี่ยคุณมิจฉาชีพเหรอ เดี๋ยวจะแจ้งตำรวจจับเขาเลย
เออใจเย็นๆนะคะ ฉันไม่ใช่มิจฉาชีพค่ะ ฉันเป็นหมอ พอดีฉันมีเคสด่วนต้องรักษาคนไข้ค่ะ
ฮะ เป็นหมอเหรอแล้วเกี่ยวอะไรกับผม
พอดีรถฉันเสีย ฉันอยากให้คุณพาฉันไปส่งที่โรงพยาบาลหน่อยนะคะ จะให้ฉันจ่ายเงินก็ได้นะคะ
เฮ้ยรักคนไข้ขนาดนั้นเลยเหรอนึกว่ามีแต่ในหนังนะเนี่ย
มันเป็นจรรยาบรรณของแพทย์นะคะ คุณช่วยฉันหน่อยนะคะ นะคะ
โอ้ยคุณหมออย่ามาแพร่น้ำลายนะจรรยาบงจรรยาบรรณอะไรผมไม่เชื่อหรอก นี่แสดงว่าคนไข้ต้องรวยแน่ๆถึงได้กระตือรือร้นขนาดนี้ <laughs>
อะไรกันคะ คุณไม่มีน้ำใจก็พอทนแล้วนะ นี่ยังจะมาดูถูกอาชีพฉันอีกเหรอ
คุณหมอผมไม่ได้ดูถูกอาชีพคุณนะเอางี้ก็ได้ถ้าจะให้ผมไปส่งผมคิดหมื่นหนึ่ง <laughs>
ฉันขอถามหน่อยเถอะ ถ้าคนไข้คนนั้นเป็นญาติของคุณ คุณจะแรงน้ำใจแบบนี้ไหม
แรงผมก็เป็นของผมอย่างนี้แหละ <laughs> รอให้คนไข้คนนี้เขาเป็นญาติโกโหติกาผมก่อน แล้วค่อยว่ากัน <laughs>
จอดค่ะจอด
แบบนั้นละดีรีบมากนะก็นั่งวินไป โอ้ยเกะกะเว้ย
อะไร
ช่างเถอะค่ะ ปล่อยเขาไปเถอะ
โชคดีนะครับคุณหมอจุ๊บจุ๊บ
ได้ค่ะท่านประธานไม่มีปัญหาค่ะ แล้วท่านประธานเป็นไงบ้างคะ อ๋อเหรอคะ สู้ๆนะคะ ออมเป็นกำลังใจให้ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองท่านประธานนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณออมแม่ผมอยู่ไหนเมื่อกี้ผมไปหาท่านที่ห้องไม่เจอท่านอยู่ไหนเร็วๆผมต้องใช้เงิน
คือ ท่านประธานอยู่ที่
อยู่ที่อยู่ที่ไหนคุณออม
เอ่อ คือ
ตอนนี้จุ๋มไม่สบายนอนอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ ถ้ามีอะไรติดต่อคุณออมเลขาของจุ๋มได้เลยนะคะ
คุณแม่ คุณแม่ครับ นี่คุณแม่เป็นตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ เมื่อตอนเที่ยงเรายังคุยกันอยู่เลย
ก็เป็นตั้งแต่ตอนที่คุยกับแกนั่นแหละตาเช็ค
คุณแม่ครับ คุณแม่มีเงินตั้งเยอะแยะ คุณแม่จะงกทำไมครับ ผมเป็นลูกชายคนเดียวของคุณแม่นะครับ
แม่รู้ว่าหนูเป็นลูกชายคนเดียว แต่หนูยังเรียนไม่จบนะลูก คุณออม คุณออม คุณออม
ท่านประธานคะ ท่านประธานคะ ท่านประธาน
คุณแม่ คุณแม่ไม่ต้องกลัวนะครับ ผมมาหาคุณแม่ถึงโรงพยาบาลแล้วนี่ไง
แหละ แกจะมาตามเอาเงินฉันถึงโรงพยาบาลนะสิ
ใช่ครับคุณแม่ ผมก็เลยถือโอกาสมาเยี่ยมคุณแม่ด้วยนี่ไงครับ
ฮ่าแม่คงจะเชื่อหรอก
คุณแม่ สรุปอาการคุณแม่เป็นยังไงบ้างครับ
รอดอย่างหวุดหวิด ดีนะ คุณหมอมาช่วยทัน
มาช่วยทัน เอ๊ะ หมายความว่ายังไงครับคุณแม่
ก็เมื่อเช้านะสิ ตอนที่คุณหมอเขามาทำงาน แล้วต้องรีบมารักษาแม่ เป็นเคสด่วน ไม่รู้ไอ้เลวที่ไหน มาป่วนคุณหมอ เกือบทำให้คุณหมอมารักษาแม่ไม่ทันเลยนะตาเช็ค
ฮะ จริงเหรอครับคุณแม่
จริงนะสิลูก
นี่ในสังคมมันมีคนเลวๆแบบนี้ด้วยเหรอครับคุณแม่
มีสิคะ
อ้าวคุณหมอ
คนเลวที่แรงน้ำใจและชอบดูถูกคนอื่น
คุณคุณหมอ
เป็นไงคะ พอรู้ว่าคนไข้เป็นญาติของคุณ คุณยังจะคิดแรงน้ำใจอยู่อีกไหมคะ
ฮะ ที่แท้ไอ้เลวเมื่อเช้า ก็คือแกเองเหรอตาเช็ค
คุณแม่ครับ ผมขอโทษครับคุณแม่ ผมไม่ได้ตั้งใจ ยกโทษให้ผมนะครับคุณแม่ ผมไม่ได้ตั้งใจ นะนะครับคุณแม่
คนที่แกควรจะขอโทษ คุณหมอโน่น ไม่ใช่ฉัน
เออเออคือ
เร็วสิ
กก็ได้ครับ เออ ผมขอโทษครับคุณหมอ
จำไว้นะคะ อย่าหัดเป็นคนแรงน้ำใจนักเลย เงินทองอาจจะไม่ได้มีเหมือนกันทุกคน แต่เรามีวันสุดท้ายของชีวิตเหมือนกันทุกคนนะคะ
ครับคุณหมอ
ตาเช็ค
ครับคุณแม่
วันนี้ถ้าคุณหมอเขามาช้าแค่ห้านาทีแม่ก็ไม่รอดแล้วลูก
ผมขอบคุณนะครับคุณหมอ
ไม่เป็นไรค่ะ มันเป็นหน้าที่และจรรยาบรรณของหมออยู่แล้ว
คุณแม่ครับ แล้วเงินห้าล้านที่ผมขอไปออกรถล่ะครับ
อ๋อเรื่องนั้นแม่เตรียมเช็คไว้แล้ว
เอ่อจริงเหรอครับคุณแม่เดี๋ยวผมจะได้ไปจองรถเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวตาเช็คใครบอกว่าแม่จะให้เงินแกไปออกรถ
เอ้าถ้าคุณแม่ไม่ให้ผมแล้วคุณแม่จะให้ใครล่ะครับ
แม่ก็จะมอบเงินให้กับทางโรงพยาบาลนะสิ
อะไรนะครับคุณแม่คุณแม่จะทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ
ทำไมฉันจะให้ไม่ได้ในเมื่อมันเป็นเงินของฉันถ้าฉันยกให้แก แกก็ได้แต่ความสำราญ แต่ถ้าฉันยกให้โรงพยาบาลก็จะช่วยชีวิตคนได้อีกมากเลย
ผมไม่ยอมนะครับคุณแม่คุณแม่ทำแบบนี้ผมไม่ยอมนะครับ
งั้นฉันจะตัดแกออกจากกองมรดกจะยอมไม่ยอมว่าไง
ยอมก็ได้ครับ
ก็แค่นี้แหละ แล้วเปลี่ยนพฤติกรรมด้วยนะตาเช็ค
ครับคุณแม่